แล้วก็ มีใครจะถามเลยไหมเนี่ย แสดงทำได้เนาะ เพราะว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราจงพูดอย่างที่เรารู้พูดอย่างที่เรายังไม่ถึงหรืออะไร
ใช่
ในกลุ่มเรานี่ไม่มีคำว่าตัดสินว่าถูกหรือผิดเนาะเพียงเล่าประสบการณ์ทางธรรมแค่นั้นเองไม่ใช่มาจับผิด เราพูดมาเพียงแค่ฟังแล้วก็ผ่านมันไปแค่นั้นเองเนาะ อยากพวกเรามาแสดงศักยภาพของความประสบการณ์ของความจริงความจริงคนนี้ก็อย่างนึงความจริงคนนี้ก็อย่างนึง สุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่เป็นมายาทั้งหมดแต่เรามาคุยกันเพื่อจะแลกมุมมองทัศนคติเพื่อเป็นการพัฒนาของประโยชน์เราประโยชน์ท่านแค่นั้นเอง มายากลที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรอ่ะถามเนี่ย มายากลจากภายนอกกับมายากลจากตัวเราเนี่ยอันไหนน่ากลัวกว่ากันเนี่ย ลองตอบไปซิพวกเราอันนี้ถามง่ายๆเลยเนาะ
<laughs> ค่ะจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในอะค่ะ <laughs> มันก็เป็นมายาหมดนะคะเพียงแต่ว่าเราเองต่างหากที่เราจะมองว่ามัน ถ้าถามว่าภายนอก มายาภายนอกอะนะคะก็เราก็สามารถรู้เห็นได้นะคะแต่ว่ามายาภายในเนี่ยค่ะผู้อื่นอาจจะไม่รู้เห็นนะคะมีแต่ตัวเราเนี่ยค่ะที่รู้เห็นแต่ว่าเราจะรู้เห็นทันมันหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะคะ ก็ อยากให้ทุกท่านลองมาพูดคุยกันนะคะจริงๆเงียบๆก็ดีนะคะหนูชอบค่ะ
จริงๆก็เนาะรู้สิ่งที่กำลังปรากฏแล้วก็โอเคสมบูรณ์ขึ้นก็คือในปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อันเนี้ยมันจริงๆอ่ะคือมันถูกต้องที่สุดแล้วแหละรู้ในปัจจุบันขณะเนี่ยนะแต่ปัญหาอันนี้หลวงพ่อมองจากปัญหาของตัวเองก่อน ว่าเริ่มแรกเนี่ยที่เริ่มฝึกสตินะเริ่มปฏิบัติธรรมในขั้นก็เรียกว่าไอ้กรรมฐานเนี่ย เรื่องความรู้สึกตัวเนี่ย เราไม่รู้จักหรอกว่าไอ้สิ่งที่กำลังปรากฏในปัจจุบันเนี่ยไม่รู้จัก จนกว่าจะได้ยินได้ฟังก่อนว่าอะไรที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ จะต้องยกตัวอย่างให้เห็นก่อนนะ เมื่อได้ยินได้ฟังมีการยกตัวอย่างแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยก็จะเกิดการรู้จักขึ้นมา เมื่อรู้จักแล้วเนี่ยต่อมาพอสิ่งเนี้ย ปรากฏขึ้นในขณะปัจจุบันนั้นๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการระลึกได้ขึ้นมาว่าอ๋อสิ่งนี้กำลังปรากฏ หลวงพ่อยกตัวอย่างก็คือเริ่มต้นที่หลวงพ่อไปฝึกสติตามแนวหลวงพ่อเทียนเนี่ยนะ ครูบาอาจารย์เนี่ยก็หลายท่านท่านก็บอกว่า ให้ฝึกไปเถอะทำไปเดี๋ยวก็รู้เองนะทำไปเถอะทำไปเถอะเดี๋ยวมันก็รู้เอง ไอ้คำว่ารู้เองตรงเนี้ย คือคนที่รู้แล้วมันก็ง่ายใช่ไหมแต่คนที่ไม่รู้เนี่ยว่าคือมันจะมีคำถามมากมายว่าเรารู้อะไรที่ว่ารู้เองอะรู้อะไร เราไม่เข้าใจตรงนั้นไงทีนี้บางคนก็บอกว่าเอ้าก็รู้กายรู้ใจไง โอเคก็เหมือนกับว่าขยายผลมาหน่อยหนึ่งรู้กาย รู้ใจแต่มันก็ยังไม่สิ้นกระบวนการของความสงสัยจึงมีการถามต่อไปว่าไอ้คำว่ารู้กายเนี่ยรู้อะไรรู้ยังไง อาจารย์ก็บอกนี่ไงกายไหวๆรู้ไหมอ่ะกายรู้สึกเนี่ยเย็นร้อนอ่อนแข็งรู้ไหม นี่เท่ากับว่าอาจารย์กำลังชี้บอกสภาวะ ซึ่งเป็นสมมุติเนี่ยเขาเรียกว่าเอาสมมุติมานำหน้าเป็นการชี้บอกว่ารู้กายรู้อะไรก็กายมันมี กายเช่นมันมีแล้วมันทำอะไรกำลังทำอะไรกำลังเดินก็หัดรู้ เราก็รู้จักกายนั่งเนี่ยตอนนี้กายนั่งรู้ไหม เราก็บอกรู้เนี่ยเท่ากับว่าต้องขยายให้ดูหน่อยว่าคำว่ารู้สิ่งที่กำลังปรากฏมันรู้อะไร เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันจะต้องฟังเยอะๆก่อนเยอะๆก่อนเหมือนกับว่าบางท่านเนี่ยท่านก็เฉลยให้นะว่าต้องรู้อะไรแต่บางท่านเนี่ยเหมือนกับว่า อย่างสมัยรุ่นหลวงพ่อนะท่านบอกว่า ทำไปเหอะรู้เองรู้เองแต่เหมือนกับว่าแรกๆอ่ะไม่มีใครบอกไม่มีใครขยายแต่เพียงบอกว่ายกมือไปเถอะเดี๋ยวมันก็จะรู้เอง ตรงนี้แหละมันเป็นจุดตันแต่ว่าทำให้เกิดข้อสงสัย ทีนี้หลวงพ่อมีโดนทดสอบอยู่ครั้งหนึ่ง อาจารย์ก็บอกว่าเอ้า นะเธอไปเดินเนี่ยเดินจงกรมเดินไปเดินมาสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวมาบอกว่ารู้อะไรบ้าง หลวงพ่อก็ไปเดินมา เดินไปเดินมาเอาครึ่งชั่วโมงอาจารย์ถามว่ารู้อะไรมั่ง หลวงพ่อพูดจากความรู้ของตัวเองเลยนะบอกว่า ไม่เห็นรู้อะไรเลยอาจารย์ ไม่รู้อะไรเลย แต่ว่ามันง่วงอ่ะแล้วบางทีมันก็เมื่อยเมื่อยเนาะมันเจ็บมันปวดอ่ะ มันร้อนวูบวาบวูบวาบแต่ผมไม่รู้อะไรเลย อาจารย์ก็ยิ้ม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  ตรงนี้แหละต่อมาภายหลังหลวงพ่อจึงรู้ว่า บางทีเนี่ยรู้แล้วแหละเพียงแต่ว่าไม่รู้จัก เห็นไหมเช่นหลวงพ่อใช้คำว่าไม่รู้อะไร แต่ บอกว่าเห็นมันปวดเห็นมันเจ็บเห็นมันเมื่อยเห็นมันง่วงนอนนี่ไงรู้แล้วรู้อะไรเขาเรียกว่ารู้ต่อสิ่งถูกรู้รู้ต่อสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะปัจจุบันนั้นๆแต่ด้วยสติปัญญาเราไม่รู้จักไงตัวเราเนี่ยมันไม่มีปัญญาพอที่จะรู้จักว่าอ๋อ ไอสภาวะธรรมที่กำลังปรากฏในขณะปัจจุบันนั้นๆนั่นแหละเช่นเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวปวดเมื่อยง่วงนอนอะไรนั่นนะนั่นแหละมันเป็นสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ พอเป็นอย่างนี้หลวงพ่อก็เริ่มจับทางได้แล้วว่าอ๋อ ไอ้รู้ที่สิ่งที่กำลังปรากฏคำว่ารู้ตัว ก็สิ่งเหล่านี้มันเกิดอยู่ในตัวใช่ไหมมันเกิดในกาย แล้วก็ถ้ารู้ตัวมีสติมันก็ต้องรับรู้รับทราบมันต้องมีการพบเห็นสิ่งเหล่านี้ ก็เริ่มพบเห็นแต่มันก็สงสัยอีกแล้วรู้จิตรู้ยังไงอีก เอ้า มันก็ไม่เข้าใจทั้งที่ปัจจุบันนะสมมติว่า เราไม่รู้เราไม่เคยได้รับการขยายความว่าคำว่ารู้จิตเนี่ยรู้อะไรบ้าง ต่อให้เราเพียรปฏิบัติขนาดไหนนะถ้าเรายังไม่รู้จัก คือเหมือนกับว่าไม่มีคนมาบอกว่าสภาวะธรรมเนี่ยที่เรียกว่า จิตอ่ะหรืออาการของจิตมันเป็นยังไงอ่ะ ต่อให้สิ่งนั้นนะเกิดดับเกิดดับเกิดดับต่อหน้าต่อตาก็ไม่รู้จักอยู่ดี เพราะว่าไม่มีคนยกตัวอย่างให้รู้จัก แต่ถ้ามีคนมายกตัวอย่างว่าเช่นรู้จิตนะท่านบอกว่าก็รู้อาการของจิตอ่ะเวลามันมีโทสะเวลามันโกรธอ่ะเวลามันมีโมโหอ่ะ ก็รู้ไปสิ อย่างนี้เรารู้จักนี่ถ้าคำว่าโมโหคำว่าโกรธเรารู้จักใช่ไหมเพราะมันเป็นภาษาพื้นบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาโกรธเวลาโมโหปั๊บ มันรู้แล้ว อย่างเงี้ยหรือว่ารู้ธรรมารมณ์ต่างๆนะธรรมารมณ์หรือว่าพวกนิวรณ์ต่างๆใช่ไหมเช่นพวกความง่วงเหงาเหงานอนความลังเลวิกิจกิจฉาความสงสัยความพยาบาทอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเอาคำสมมุติมาบอกสภาวะธรรมก่อน จึงรู้จักเมื่อรู้จักแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดสติระลึกรู้ได้ว่า สิ่งนั้นกำลังปรากฏ แต่บางทีเมื่อต่อมาเนาะเมื่อเรียนเราเรียนธรรมะเยอะๆเนี่ย บางครั้งเราไม่รู้จักเราว่าสภาวะธรรมนั้นเขาเรียกว่าอะไร แต่เราจับได้ว่าเหมือนกับว่าจับทางได้ว่าอ๋อมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วแต่เราเรียกไม่ถูก เช่นนะเวลาเราไปหาหมอเนี่ยสมมติว่าโยมมีอาการ ป่วยไข้ไม่สบายเนาะ หมอก็ถามเป็นอะไรมาเราก็บอกว่าเนี่ยมันปวดท้องมันปวดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็พอ อธิบายให้มันละเอียดมากกว่านั้นนะจนกระทั่งว่ามันหมดภาษาที่จะเรียกบอกคุณหมอว่าเนี่ยผมบอกไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงแต่มันมีอยู่ในท้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าสภาวะธรรมมันมีอยู่แต่เราอะสมมุติบัญญัติเรียกไม่ถูกว่ามันเป็นอะไรเราก็เลยเรียกมั่วๆไปว่าเนี่ยผมบอกไม่ถูกแล้วว่ามันเป็นยังไงมันแต่มันมีอยู่ <laughs> เอาเป็นว่าที่หลวงพ่อพูดอย่างนี้ก็หมายความว่า เป็นการขยายให้ญาติโยมได้ฟังว่าไอ้คำว่า รู้นะรู้สิ่งที่กำลังปรากฏในปัจจุบันนะ แรกๆก็เหมือนหลวงพ่อคือไม่รู้จักสภาวะธรรม ต่อมาก็มีการฟังด้วยมีหรือบางทีเราสงสัยอะไรเราก็ถามเขา ถามผู้รู้ถามอะไรให้เขาบอกเวลาการบอกเขาก็ต้องบอกเป็นสมมตินั่นแหละเป็นสมมติสัจจะเนาะแต่ว่าสภาวะธรรมมันก็รองรับอยู่แล้ว ก็หัดรู้หัดเห็นหัดเข้าใจแล้วพอต่อมามันก็อะไรเกิดขึ้นเนาะ มันก็จะรู้จักว่านี่สภาวะเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว แต่ทีนี้มันก็มีสภาวะอีกมากมายที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ต่อให้สภาพธรรมะอันนั้นมันปรากฏแต่ก็รู้จักไม่ได้ก็เพราะเหตุว่า ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน เพราะนั้นตรงนี้หลวงพ่อจึงชี้ให้เห็นว่าบางครั้งมันก็ยังจำเป็นที่จะต้องรับฟังธรรมะ โดยเฉพาะธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของสภาวธรรมเนี่ยควรจะต้อง ได้ยินได้ฟังก่อนไม่อย่างนั้นจะไม่รู้จักเมื่อไม่รู้จัก มันก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นความไม่รู้ใช่ไหมเป็นอวิชชา แล้วก็ฟังไปเรื่อยไปแล้วก็ เป็นผู้ฝึกสติเนาะคือมีสติอยู่เรื่อยๆจะเดินจะนั่งจะนอนคือสภาวธรรมที่รู้จักแล้วเนี่ยเอาตรงนั้นเป็นฐานที่ตั้งไว้ก่อนว่าเป็นสิ่งที่รู้จักแล้วเพราะเวลามันหลงอะไรต่างๆต้องกลับมาที่สภาวธรรมที่รู้จักแล้วเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะคิดหาคิดหลงไปจนกระทั่งว่าไม่รู้สภาวธรรมที่กำลังปรากฏ ที่รู้จักแล้วตรงนั้นถึงเรียกว่ากลับมากลับมา ทีนี้พอรู้จักนะรู้จักสภาวธรรมที่กำลังปรากฏที่เป็นสิ่งถูกรู้แล้วนะ ต่อมาเนี่ยมันจะต้องพัฒนาอีก ไม่อย่างนั้นเนี่ย ไอ้สภาวธรรมที่เป็นผู้รู้เนี่ยที่เรียกว่าเป็นจิตรู้นะ ตรงเนี้ยมันเห็นไม่ได้มันรู้ไม่ได้เพราะมันเป็นผู้รู้ไง มันเป็นผู้รู้ก็ไปรู้สิ่งถูกรู้เลยรู้จักแต่สิ่งถูกรู้ พอรู้จักสิ่งถูกรู้แล้วมันก็เหมือนกับว่า เรารู้แล้วว่าสิ่งถูกรู้เนี่ยทั้งหมดที่เคยรู้จักมาเนี่ยเป็นของที่ปรากฏขึ้นแล้วก็หมดไปนะที่เรียกว่าเกิดดับ รู้จักแล้วรู้จักแล้ว รวมถึงรู้จักว่านั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่ของเราเห็นไหม อันเนี้ยก็โอเคถูกต้องแล้วแต่ทีนี้สิ่งที่ต้องพัฒนาต่อมาก็คือต้องย้อน หลวงพ่อใช้ภาษาสมมุติเรียกว่าคำว่าย้อนเข้าหาผู้รู้ ว่าสภาวธรรมที่มันเป็นสิ่งถูกรู้เนี่ยใครเป็นคนรู้ แต่ถ้าโดยภาคปริยัติเขาบอกว่าจิตเป็นผู้รู้ แต่เอาจริงเอาจังอ่ะมันไม่เป็นจิตสิมันเป็นเราไง ทำไมเป็นเราอ่ะเพราะว่ามันยังไม่รู้จักจิต มันยังไม่รู้จักจิตก็เลยหลงไปยึดจิตคือหลงไปเป็นผู้รู้ ว่าเรารู้แล้วเรารู้แล้วว่าอะไรก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเรารู้แล้ว แต่ถ้ามีการมีผู้บอกมีผู้ชี้แนะบอกว่าย้อนกลับมาที่ผู้รู้ที่ว่าใครเป็นคนรู้ เรื่องสิ่งถูกรู้เป็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หลายคนก็จะบอกว่าเราเป็นคนรู้หลายคนไม่บอกว่าจิตเป็นผู้รู้ปัญญาเป็นผู้รู้ โอ้ยอันนั้นน่ะก็เท่ากับว่า มีตัวเราอยู่ตัวหนึ่งแต่ ไปรู้ว่า ตัวสติตัวปัญญาไปรู้สิ่งเกิดดับเห็นไหมมีตัวเราเนี่ยไปโบยให้กับว่าไอ้ตัวนู้นเป็นตัวรู้แต่แท้จริงก็ยังมีเราเป็นผู้รู้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ภาษาสมมุติบัญญัตินำว่า เวลารู้อะไรใครเป็นคนรู้ เพราะนั้นคนที่จะผ่านตรงนี้ได้จะต้องรู้จักตัวเราที่เป็นผู้รู้เสียก่อน ว่าเราเป็นคนรู้เราเป็นคนเห็นเราเป็นคนเข้าใจนะ ต้องรู้จักตัวเราตรงนี้ก่อนถ้าไม่รู้จักตัวเราเนี่ยมันทำลายผู้รู้ไม่ได้ รู้จักแล้วแล้วเป็นยังไง เมื่อรู้จักตัวเราแล้วก็จะพบว่าตัวเราเนี่ยที่เป็นผู้รู้เนี่ยมันก็ไม่เที่ยง มันก็ไม่เที่ยงและพิสูจน์การความรู้ของเราไม่เที่ยงว่ายังไง พิสูจน์ง่ายๆเช่นเวลาหลับ ตัวรู้ก็หลับแล้วไม่มีแล้วเราก็ไม่มีความเป็นเราก็ไม่มีมันหลับแสดงว่าเราที่เป็นผู้รู้ก็ไม่ใช่รู้จริงแต่เป็นรู้ที่อยู่ภายใต้กฎไม่เที่ยงเหมือนกันก็คือ เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเป็นไตรลักษณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าเรานะเมื่อพบตัวเราเมื่อรู้ตัวเราเสร็จแล้วก็จะพบว่าตัวเราเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงมันก็เป็นแค่สังขารเหมือนกันเพราะเป็นสิ่งเกิดดับ อ่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าพบตัวเราแล้วก็จะพบว่าอ๋อแท้จริงตัวเราก็เป็นแค่สังขารนั่นเองนะแล้วมี ข้อที่จะพิจารณาอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่า ไอ้ตัวเราที่เป็นผู้รู้เนี่ย เวลามันรู้อะไรนะมันไม่ใช่ว่ารู้แบบเงียบๆนะมันรู้อะไรแล้วเนี่ยก็เอามาพูดเอามาเล่าเอามาบอกคนนั้นคนนี้เอามา พูดมาอะไรเนี่ยให้พึงเห็นจะไปเลยว่าอันรู้ไอ้ที่รู้อันใด รู้แล้วเอามาพูดเอามาเล่าเอามาบอกอันเนี้ยก็เป็นรู้ที่ไม่จริงเป็นรู้ปลอมเป็นสังขารเกิดดับเหมือนกันเห็นไหมเมื่อรู้อย่างนี้มันก็จะทำลายความเป็นอัตตาเสียได้ก็คือถ้าไม่เห็นนะถ้าไม่รู้ตัวเรามันก็เป็นอัตตา แต่ถ้ารู้ตัวเราเห็นตัวเรา ก็จะพบว่าโธ่มันก็เป็นสังขารสังขารก็คือสังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์แล้วก็เป็นสภาพธรรมะเป็นอนัตตา เมื่อเป็นอย่างนี้ก็พบเลยว่า ทั้งสิ่งถูกรู้ทั้งหมดที่เคยรู้มาก่อนหน้านี้มันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา รวมถึง ตัวเราที่เป็นผู้รู้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงมันก็เป็นแค่เพียงสังขารมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกัน ตรงนี้ก็เลยจบเลยตรงที่ว่าสิ่งถูกรู้และผู้รู้ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีเราอยู่จริงนะไม่มีเราในสิ่งถูกรู้ไม่มีเราที่เป็นผู้รู้ หมดแล้วความเป็นเราหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว แล้วก็มีหมดแล้วก็คือก็จบ มันเหลืออยู่อย่างเดียวที่เป็นธรรมชาติที่รู้ตัวเราเนี่ยที่รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาแหละ ไอ้ธรรมชาติอันนั้นแหละเป็นธรรมชาติที่ ไม่อยู่ภายใต้ของ กฎอนิจจังทุกขังนะ แล้วก็มันไม่ใช่เราธรรมชาติอันนั้นแหละธรรมชาติที่รู้เราอะ เป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่าไม่มีตัวไม่มีตนนะไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาไม่มีการ คือเข้าถึงความบริสุทธิ์เลยก็เรียกว่าเป็นจิตบริสุทธิ์หรือว่าเป็นธาตุรู้เป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นจิตเดิมแท้เป็น อะไรต่างๆที่เราเคยได้ยินได้ฟังนะเพราะฉะนั้นเมื่อพบธาตุรู้เมื่อเข้าใจธาตุรู้แล้วก็ให้พึงย้อนมาอีกว่าใครเป็นรู้ใครเป็นผู้รู้จักธาตุรู้ ปรากฏว่าเอ้าเป็นเราอีกแล้วเป็นผู้รู้จักธาตุรู้อีกแล้วเพราะฉะนั้นก็ทำลายไอ้ผู้ที่รู้ ไอ้ผู้ที่รู้ไปรู้ธาตุรู้ว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวปลอมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพบตัวปลอมเมื่อพบผู้รู้ทุกครั้งไปก็ทำลายคือทำลายความเห็นผิดว่า มันไม่ใช่ตัวจริงมันไม่ใช่เป็นของเที่ยงแท้แน่นอนอะไร มันเป็นแค่สังขารเกิดดับเหมือนกัน สุดท้ายมันก็หมดแล้วถ้ามันหลงอีกว่าเราเป็นผู้รู้แล้วว่าอะไรที่มันรู้จริง ถ้าเราเป็นผู้รู้อันนี้ก็ รู้ทันอีกแล้วก็ มีปัญญาเข้าใจถูกว่าไอ้ผู้รู้ที่รู้ทันเนี่ยมันก็เป็นสังขารอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็ ไอ้ตัวผู้รู้ที่มีการเกิดเป็นขณะเป็นขณะนะที่มีลักษณะมีพฤติกรรมเป็นเราเป็นเราอ่ะ ให้รู้เท่าทันตรงเนี้ย ถ้ารู้เท่าทันตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นวิชานะเป็นวิชาคือไม่เป็นวิชาก็คือในปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละคือเมื่อมีวิชาใช่ไหม สิ่งที่ตามมาก็จะไม่เกิดคือความหลงอะหลงผิดหลงอะไรต่างๆไม่มีภพไม่มีชาติแหละก็จบกัน ตรงนี้ก็หลวงพ่อก็ลำดับมาให้ฟังนะบางทีมันก็ข้ามอย่างเร็ว <laughs> คือหมายความว่าไม่มีรายละเอียดมากแต่ให้โยมไป พิจารณาต่อยอดด้วย เป็นตนเองต้องใช้คำว่าตัวเองตนเองต้องใช้คำสมมุติเพราะบางครั้งหลวงพ่อไม่สามารถพูดได้ทุกเรื่อง เราฟังแล้วจะต้องไปพิจารณาแล้วก็ ไปสังเกตไปอะไรเงี้ยนะแล้วก็จะเข้าใจเอง ย้อนกลับมาที่ของโยมอานนท์นิดหนึ่ง ที่หลวงพ่อบอกว่าลองไปทำการบ้านหรือโยมอานนท์เองก็เข้าใจว่าหลวงพ่อสั่งให้ไปทำการบ้าน ให้ไปทำเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะได้เห็นว่ายังมีตัวเราเป็นผู้ทำการบ้านนะ แต่ถ้าไปทำการบ้านแต่ไม่รู้ว่ามีตัวตนมีตัวเราเป็นผู้ทำการบ้านก็ทำอยู่นั่นแหละการบ้านพอสั่งทุกทีก็เอาตัวเราไปทำทุกทีอย่างเนี้ยทำให้ตายก็ไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ เพราะไม่เห็นว่าไอ้ตัวที่ไปทำการบ้านน่ะมันจริงๆมันคือความนึกคิดปรุงแต่งแต่มองไม่เห็นแต่ถ้าเห็นเมื่อไหร่ว่าเอ้า ไอ้ผู้ที่มาทำการบ้านนี่โธ่จริงๆมันก็เป็นแค่ความคิดความนึกเป็นความปรุงแต่งเป็นสังขาร มันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้ที่ไปทำนั่นไอ้ไปสังเกตนั่นไปดูนั่นดูนี่เนี่ยมันไม่ใช่เราแต่มันก็เป็นความปรุงแต่งของสังขารที่เป็นผู้ดูผู้รู้ผู้คิดผู้พิจารณาผู้โยนิโสมนสิการมันเป็นสังขารทั้งหมดเลยไม่ใช่เรา เพราะนั้นโยมจับตรงนี้ได้นะที่บอกว่าให้ไปทำการบ้านทำการบ้าน ถ้าเกิดระลึกได้ขึ้นมาว่าเอ้ย มันไม่มีเราเป็นผู้ทำการบ้านนี่โตนี้ถ้าไม่รู้นะมันนึกว่าเราเป็นผู้ทำการบ้านจริงๆ แต่พอมีสติปัญญาปั๊บมันจะโอ้สังขารทั้งนั้นเลยตัวเราไม่มีเราเนี่ย เพราะงั้นถ้าทำการบ้านบ่อยๆมันก็จะเห็นตัวเราบ่อยๆไง เพราะนั้นก็แต่หลวงพ่อชี้เฉลยให้แล้ว เป็นการบอกแล้วเพราะงั้นเมื่อเกิดมันหลงผิดไปเดี๋ยวมันก็จะมีสติปัญญาระลึกได้แล้วก็ทำให้รู้แจ้งรู้จริงขึ้นมาว่าที่แท้ไม่มีใครไปทำการบ้านมีแต่สังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ว่าในส่วนกายไม่ว่าในส่วนจิต เป็นสังขารทั้งหมดเลยไม่มีเรา เนี่ยมันก็จบด้วยประการฉะนี้
สาธุค่ะ <laughs>
นมัสการหลวงพ่ออ๊อดครับ
แบบว่า ค่ะ
เชิญมือด้วยก่อนครับ
อ๋อเชิญคุณอนนท์เลยค่ะ
หลวงพ่อครับกราบขอบพระคุณหลวงพ่อครับ เมื่อเช้าผมก็เนี่ยเหมือนที่หลวงพ่อบอกครับมันมีรู้บ้างเผลอบ้างรู้บ้างเผลอบ้างแล้วเมื่อกี้ผมจู่ๆน่ะก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยผมจู่ๆเนี่ยไอ้ละผมจู่ๆเนี่ยเลย ก็คือว่าอันนี้พูดภาษาสมมตินะครับ คำว่ารู้สึกตัวเนี่ย ที่หลวงพ่อบอกเมื่อกี้ผมรู้สึกมากเลยครับ คำว่ารู้สึกตัวเนี่ยอุปมาเหมือนจับด้ามมีดครับมันสึกไปงั้นฮะแต่หลวงพ่อบอกมันสึกแล้วแต่เราก็ โง่เหมือนเอาสิ่งที่สึกไปแล้วเอาเทปไปทำอีกพอมีเราก็เหมือนเทปไปทำบ้านมีมันหนาอีกพอหลวงพ่อพูดนี่ผมเก็ตละผมพูดผมเข้าใจ แล้วก็มันเหมือนกับว่าหลวงพ่อให้ผมการบ้านผมแบบอาเฟินไปขูดมะพร้าวนะแล้วไปคั้นมะพร้าวกันนะเอากะทิมา ผมก็ไปคั้นไปบีบอะไรอย่างนี้ครับน้ำก็แยกน้ำแยกคั้นแยกอะไร ก็มีเราไปทำอยู่ สุดท้ายพอสติมันลึกมาได้มันก็เหมือนกับกลายเป็นออกมาจากไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่มะพร้าวเลยคนคั้นมะพร้าวแล้วก็แยกออกมาซึ่งตรงนี้ครับธรรมะผมเข้าใจแล้วว่า มันอึดอัดมากแล้วเห็นสภาวะที่มันอยากจะพูดยิบยับที่บ้านเนี่ยจนลูกสาวบอกว่า พ่อไม่เหมือนเดิมบอกอ๋อพ่อผมก็ไม่พูดสักกันผมก็ พ่อปฏิบัติในโลกแค่นั้นแหละ ไอ้ลูกสาวเขาคนกลางบอกพ่อหรือว่าพ่อกลับมาเหมือนเดิมดีกว่านะเขาพูดแบบชีวิตปกติแหละ ผมอะไรแล้วก็มีสัจจะในใจไม่เกิดการ เห็นอยากจะพูดอาจจะอันเป็นขึ้นมาละแต่ไม่ได้เอ่ยพูดแต่คำนั้นไม่มีคำพากครับสักพักนึงก็บอกว่า พ่อไม่ทำไม ผมก็บอกอ่ะก็ตอนที่พ่อพูดถึงเธอว่าพ่อพูดทีพร่ำเพรื่อมากอะไรบ้างพูดอะไรไปเรื่อยแล้วพ่อหยุดตัวอยากให้พ่อพูดเหรอไม่มันนะมันก็ติดขาดอะไรอย่างอ่ะพ่อเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า มันก็มีสิ่งแล้วที่มาทำงานนะฮะหลวงพ่อครับอยู่ที่บ้านนี่จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันสามารถจะพอจะจับหลักว่าวันนี้พูดประมาณหลุดไปกี่เท่าไหร่เท่าไหร่พอจะนับได้แต่มาที่ทำงานเนี่ยโอ้โหหลุดหมดเลยเพราะว่า ยิ่งเจอเพื่อนบ้างหัวหน้างานบ้างคุยกับเราเนี่ยทีนี้ต้องประสานงานต้องใช้เลยโอ้โหนี่มันยากมากยากมากครับแล้วก็จะเห็นอย่างว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือ ความ การเป็นอัตตาตัวตนเนี่ยฮะแม้กระทั่งผู้เข้าใจและอธิบายก็จะมีอัตตาอยู่ ซึ่ง หลวงพ่อบอกว่าให้รู้ไปอย่างเนี้ยให้รู้ไปอย่างเนี้ยเนี่ย ผมก็ติดนิสัยหลวงพ่อแล้ว อะไรผมรู้ว่าตัวเองกำลังพูดแต่ใครจะพูดเนี่ยมันจะติดคำนี้มาก็อย่างเงี้ยครับเพราะว่า เรา สังสารวัฏเนี่ยเราเกิดมาที่พระเจ้าบอกว่าน้ำตาเนี่ยมันมากกว่ามหาสมุทรกระดูกเราทับถมไม่เท่าไหร่ไม่รู้แบบจริงๆยิ่งกว่าภูเขาอีกครับ แล้วคิดว่านับภาษาอะไรคนเราที่มาสะสมมาเนี่ยจู่ๆจะให้มันใช้เวลาแบบหลุดข้ามไปทันทีเลยไม่ได้ต้องอาศัยเวลา ก็ขอบคุณหลวงพ่อที่เมตตาผมก็ เมื่อเช้าก็คุยกับพี่จอมเนาะก็คุยกับท่านธรรมพี่จอมมาก็คุยแต่ว่าก็จะลดปรับตัวจากการคุยสิ่งที่มันบางทีอ่ะหลวงพ่อพูดถูกเพราะว่าการที่คุยที่เราพูดไปมากๆมันปิดบังสภาวะธรรมอันนี้จริงนะครับเห็นกับตาเลยเพราะนั้น การพูดน้อย พูดที่ท่านจะเป็นก็เห็นหลวงตาเกษมหลวงตาเกษมท่านเป็นตัวอย่างดีมากผมก็เห็นแล้วว่าทำไมท่านถึง ว่างๆสะอาดเพราะท่านไม่มีอะไรเป็นเจือปนเพิ่มค่าถึงนั้น เพราะนั้นเราก็มีทุนเก่าอยู่แล้วคือว่าเราก็มีรูปนามเหมือนกับ ทั่วๆไปเหมือนกับบุคคลทั่วไปเนี่ยท่านเจ้าแต่อยู่ที่ว่าเรามีความเข้าใจถูกมีหลวงพ่อก็เหมือนกับ นะฮะกัลยาณมิตรครับที่ว่าเวลาเกิดดุไปก็เหมือนผมบัวไปกินหญ้ากินไหนตอนดุไปหลวงพ่อก็เมตตากระตุกกระตุกเพื่อให้อยู่ในร่องในรอย ก็ขอบพระคุณกราบหลวงพ่อเลยครับ ผมก็จะปฏิบัติต่อไปทีนี้ผมรู้อะไรผมจะไม่เล่าครับผมจะรู้ที่คำเดียวครับขอบพระคุณครับหลวงพ่อครับ
แล้วก็วางตัวผมตอนนี้ด้วยนะ
<laughs> สาธุนะคะ จริงๆก็บอกว่าจริงๆเรายังเป็นปุถุชนธรรมดานะคะ คนธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่พวกเขาก็จะยังมองไปยังสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาเนี่ยค่ะ ก็ยังหลงกับ สังขารนะคะทีเนี้ยอย่างพวกเราเป็นนักปฏิบัติเนี่ยค่ะบางคนก็มัวแต่เฝ้าพะวงแต่รักษาจิตนะคะ ทีเนี้ยถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ยแต่ผู้ที่แจ้งอ่ะต่อสัจจะเนี่ย มันจะไม่ต้องใส่ใจทั้งสองอย่างเลย นะคะก็คืออยู่กับ นี่ค่ะความปราศจากความธรรมชาติของมันเนี่ยค่ะปกติธรรมดา นะคะ ก็ ไร้เรื่องราวนะคะแต่ว่าเราก็ยังอยู่กับสมมุติโลกไปนะคะใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปช่วยอะไรได้ก็ช่วยไปนะคะไม่ต้องไปแบบ เหมือนกับบางคนว่าเอ๊ะอยู่ไปถ้าเราไม่มีความหวังนะคะมีคนถามมาแล้วเราจะอยู่ได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะหรืออย่างเมื่อวานเนี่ยยกตัวอย่าง เรื่องนกนะคะ นกเนี่ย ก็มาเกาะกิ่งไม้นะคะ เราไม่ได้เรียกร้องอยากจะให้นกมันมาเกาะเรา แล้วเราก็ไม่ได้อยากจะที่จะให้นกจากไปจากเรา เราก็เป็นแค่กิ่งไม้ธรรมดา นะคะ ถ้าเปรียบก็คงจะเปรียบเหมือนกับ ท้องฟ้าอะไรก็ได้ค่ะ ในธรรมชาติเนี่ยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่เมื่อกี้คุณอานนท์พูดถึงว่า เอ๊ะ ลูกสาวบอกว่าทำไมพ่อไม่กลับมาเหมือนเดิมค่ะ เราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมค่ะ คุณอานนท์ นะคะ <laughs> แต่ว่า เรารู้แล้วเราก็ไม่ได้หลงไปกับมันนะคะ ถ้ายิ่งเราไปเหมือนกับว่าเราจะไม่ทำนู้น เราจะไม่ทำอันนี้มันกลายเป็นว่า เราไปตั้งความ เหมือนกำแพงหรือว่าอะไรไปอะไรแบบเนี้ยขึ้นค่ะ มันก็จะไม่อิสระ เพราะนั้นก็อยู่กับมันธรรมดาเนี่ยค่ะ ใช้ชีวิตอย่างเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิมในโลกใบนี้ได้ยังไงแค่นั้นเองนะคะ <laughs> ค่ะ ก็สาธุด้วยนะคะ ก็สวัสดีผู้เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ออเดียนทุกท่านเลยนะคะ คุณบอยนะคะ คุณจอนนี่นะคะ คุณมนนะคะ วันนี้เราคุยกันถึงหัวข้อรู้สิ่งที่กำลังปรากฏในปัจจุบันค่ะ ก็ เรียนเชิญนะคะ สามารถที่จะขึ้นมาพูดคุยกันได้นะคะ